วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้ครับวันอังคารที่ 8 กรกฎาคมครับวิเคราะห์ฟุตบอลกับจอห์นครับวันนี้ไฮไลท์ของการวิเคราะห์วันนี้ก็คือฟลูมิเนนเซ่เจอเชลซีครับผมก็รอบ 4 ทีมแล้วนะครับนะแล้วก็ที่มันกว่านี้คือพรุ่งนี้มีมาดริดเจอกับตัวของปารีสแซงต์แชร์แมงครับผมมาดริดเซนเตอร์หายไปตัวหนึ่งสนุกแน่นอนครับ แล้วก็มีตัวของบอลฟุตบอลเอเชียตะวันออกเอเชียนคัพผมเมื่อวานเราวิเคราะห์ไปเกาหลีใต้เข้าวินไปถือว่าเรามาต่อเนื่องนะครับแล้วก็เมื่อวานผมวิเคราะห์ VIP ไปหนึ่งตัวคือผมให้ตัวของสเปนสกอร์เยอะไปจบไป 6-2 นะครับผมแล้วก็เสียดายมากตัวอื่นไม่เข้าเป้าเลยไอ้ฟินแลนด์นี่คืออาจจะต้องพักฟินแลนด์ก่อนวิเคราะห์มาวิเคราะห์สถิติสูงมาไม่สูงเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูคู่แรกครับไปดูฟลูมิเนนเซ่เจอเชลซีนะครับ ผมดูเรื่องนักเตะคร่าวๆอะไม่มีตัวบาดเจ็บนะครับนะ คู่นี้ไม่เคยพบกันครับฟอร์มของฟลูมิเนนเซ่ของไอเส้นทางของถ้วยนี้ครับผมเสมอดอร์ทมุนด์ทีมใหญ่ชนะเกาหลี <coughs> เสมอซันดาวครับชนะอินเตอร์มิลานชนะอัลฮิลาลโอ้โหวันนั้นผมเชียร์อัลฮิลาลนะส่วนเชลซีครับเป็นหนึ่งในเต็งแชมป์สำหรับผมนะครับเชลซีแมนซิตี้มาดริดครับผมเชียร์นะ เชลซีชนะรถแองเจลิสแพ้ฟลาเมงโก้ครับนะชนะตัวของเอสเปรันตูนิสครับเสมอเบนฟิก้าชนะต่อเวลาก็ล่าสุดชนะพัตมารัต 1-2 นั้นเราเชียร์เชลซีไปนะครับ โปรแกรมถัดไปครับฟูมิเนเซ่มีอีก4วันเจอมิลานโซนะครับเดี๋ยวอาจจะมีอะไรสักอย่างแต่ว่าเชลซีนี่สบายๆครับผมนะพักเต็มกว่านักเตะก็ไม่เจ็บวันนี้ full team เลยนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้เชลซีครับเปิดใส่ฟูมิเนเซ่ 0.75 ครับ Head to head ไม่เคยพบกันครับวิเคราะห์ง่ายเลยครับ ฟูมิเนเซ่เจอทีมใหญ่เอาจริงๆนะเขาชนะอินเตอร์มิลานได้แต่บอกแล้วปีนี้ที่ผมไม่ชอบนะผมไม่ชอบอินเตอร์มิลานกับดอร์ทมุนด์ผมดูตามดูหลายแมตช์แล้วเฉยๆนะครับ ส่วนเชลซีไม่น่ามีปัญหาเจอใครก็แทบจะโอเคหมดมีไม่โอเคฟลาเมงโก้ตัวเดียวครับยังยืนยันครับว่าผมวิเคราะห์เชลซีเป็นหนึ่งในทีมเต็งแชมป์วันนี้ผมไปเชียร์เชลซีครับคู่แรกผมชอบเชลซีครับผมนะเชียร์แต่เชลซีนะครับผมไม่ได้เชียร์สกอร์นะครับ คู่ที่2ครับไปดูญี่ปุ่นเจอฮ่องกงครับ คือล่าสุดเมื่อวานเซาท์เกาหลีชนะจีนไป 3-0 ครับอันนี้คือเต็งแชมป์อ่ะเป็นญี่ปุ่นกับตัวของเซาท์เกาหลีนะส่วนบ๊วยสุดนั้นจะเป็นฮ่องกงนะครับ พบกันมา 5 ครั้งญี่ปุ่นชนะ 5 ครั้งเลยสกอร์เยอะ 4 น้อย 1 นะครับภาพรวมญี่ปุ่นดีกว่าทั้งหมดนะครับแล้วก็ <coughs> วันนี้เป็นบ้านของญี่ปุ่นด้วยนะครับ ฟอร์มญี่ปุ่นปัจจุบันครับล่าสุดเพิ่งถล่มอินโดนีเซียไป 6-0 นะครับ10 เกมเข้าวิน 5 ไม่เข้า 5 ชนะไป 7 แพ้ 1 เสมอ 2 ครั้งในบ้านมีเสมอซาอุที่เหลือแล้วก็เสมอออสเตรเลียที่เหลือคือถล่มเจอทีมเล็กถล่มนะครับ ส่วนจีนฮ่องกงกลางๆค่อนข้างไปทางดีด้วยนะช่วงปีนี้ครับแพ้แค่2เกมแพ้กวางตุ้งครับผมกับแพ้แมนยูนะครับในบอลกระชับมิตรล่าสุดชนะอินเดียด้วยนะครับ วันนี้ทางด้านของญี่ปุ่นครับ ญี่ปุ่นเปิดใส่จีนฮ่องกง 2.75 นะครับ2ทีมพักประมาณ4วันเดี๋ยวญี่ปุ่นเจอกับจีนครับคือถ้าวันนี้ญี่ปุ่นชนะได้ไปเจอจีนก็น่าจะโอเคครับผมนะส่วนตัวฮ่องกงน่าจะเป็นบ๊วยอยู่แล้วนะครับนะ 2.75 ตาม head to head มีอยู่ 1 ครั้งครับ ญี่ปุ่นกดไป 6-0 10 เกมแพงๆ ญี่ปุ่นช่วงนี้ยิงไม่ค่อยถึงนะ แต่ว่าเกมล่าสุดกลับมาฟอร์มดี 6-0 ผมคิดว่าน่าเชียร์ ส่วนจีนฮ่องกงครับ เจอเปิดแพงล่าสุดมีแพ้แมนยูนะครับนะ ที่เหลือไม่ค่อยเจอไม่ได้เจอของใหญ่มาเปิดแพงเท่าไหร่ครับ ก็ตามกราฟตาม head to head ผมชอบญี่ปุ่นแล้วก็ฟอร์มเกมล่าสุดชนะเชียร์ญี่ปุ่นอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวเลยครับคู่นี้ คู่ที่ 3 ไปบอลอเมริกาก่อนข้ามไปไกลเลยครับนั้นไปดูมินเนโซตาเจอชิคาโกไฟครับ อันนี้ที่ผมหามาเป็นสหรัฐอเมริกา US Open Cup เป็นบอลถ้วยนะครับนะไอตัวมินนิโซตาปัจจุบันอยู่อันดับที่ 3 ชิคาโกไฟอันดับที่ 9 นะครับเพื่อนๆครับ พบกันมา 10 ครั้งครับมินนิโซตาเข้าวินไป 3 ไม่เข้า 5 ชนะไป 3 แพ้ไป 5 เสมอ 2 ครั้งนะครับผม แล้วก็ในบ้านมินนิโซตาเห็นภาพรวมฟอร์ม 6 เกมหลังสุดเจอชิคาโก้ครับเขาชนะไปทั้งหมดที่ 2 ครั้ง เสมอ 1 และแพ้ไป 3 เกม แต่ค่อนข้างจะมีสกอร์เยอะนะ 6 เกมในบ้านมินนิโซตาเนี่ยสกอร์เยอะทุกเกมนะครับ ฟอร์มส่วนตัวมินนิโซตาก็ฟอร์มดีครับสกอร์เยอะติดต่อกันมา 5 เกมติดต่อกันแล้วเป็นหนึ่งทีมที่ผมให้ติดตาม แต่ละลีกผมจะมีทีมที่มอบหมายให้ติดตามอย่างตัวนอร์เวย์ก็บานลูกปลาข้างบ้านเนี่ยผมนะผมจะให้ติดตามอย่างนี้ไว้นะครับ10 เกมเข้าวิน 7 ไม่เข้า 3 ชนะไป 6 ชนะ 5 ครั้ง แพ้ 2 เสมอ 3 ครั้งที่แพ้คือไปเยือนแพ้ฮูตันเดนาโมกับเปิดบ้านแพ้ซานดิเอโกนะครับ10 เกมสกอร์เยอะ 7 ไม่สกอร์เยอะสกอร์น้อย 3 ดูดีมาก ชิคาโก้ไฟก็ฟอร์มดีครับ 10 เกมเข้าวิน 6 ไม่เข้า 4 ชนะ 6 แพ้ 4 ครับ แพ้นิวยอร์กซิตี้ แพ้เนชวิลแพ้ฟิลาเดลเฟียล่าสุดไปเยือนแพ้ซินซินเนติซินซินเนติก็เป็นหนึ่งทีมรองจากมินนิโซตาที่สกอร์เยอะตลอดนะครับ 10 เกมก็สกอร์เยอะไปทั้งหมด 8 ครั้งน้อย 2 2 ทีมพัก 4 วันครับ เดี๋ยวไปต่อบอลลีกครับผมมินนิโซตาก็เปิดบ้านเจอซานโฮเซเอิร์ธเควกชิคาโกไฟเปิดบ้านเจอซานดิเอโกเอฟซีครับ เรื่องเตะบาดเจ็บวันนี้ไม่มีข้อมูลครับมินนิโซตาเปิดใส่ชิคาโก้ 0.5 ครับ Head to Head 0.5 มี 3 ครั้งมินนิโซตาแพ้ แพ้ แพ้หมดเลย 3 ครั้งแพ้หมดเลย ส่วนฟอร์มปัจจุบัน 0.5 ล่าสุดโอเคครับผมมีชนะซีแอตเทิลเสมอออสตินนะครับผมแล้วก็ชนะฮูตันไดนาโมครับ ส่วนชิคาโก้ไฟ 0.5 ชนะชาร์ลอตนะครับผมแล้วก็ชนะ โอ้โห ฟอร์มดีครับ คือตาม Head to Head แล้วชิคาโก้ไฟดูดีกว่า 10 เกมชิคาโก้ไฟก็ดูดีครับผมคู่นี้ผมไม่นำสกอร์เยอะนะครับผมนะเลือกแค่สกอร์เยอะนะครับทีมแต่ทีมผมชอบชิคาโก้นะ แต่คิดว่าปีนี้มินนิโซตามันฟอร์มดี แล้วก็มันเพิ่งมาดีปี 2 ปีหลังเนี่ย แต่ที่เจอกันมาก่อนหน้านี้มันเป็นปีก่อนก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นสถิติ head to head ผมคิดว่าไปที่สกอร์เยอะดีกว่าครับผมนะถ้าเชียร์วันนี้นะ ผมชอบมินนิโซตานะครับนะ แต่ head to head มันไม่ให้ก็ไม่ดื้อครับ ไปแค่ตัวของสกอร์เยอะเท่านั้นนะครับ คู่ต่อไปไปดูซานโฮเซเจอออสติน FC ครับ ซานโฮเซปัจจุบันอันดับที่ 6 ครับ ส่วนออสตินอันดับที่ 10 ครับพบกันมา 9 ครั้งครับซานโฮเซเข้าวิน 5 ไม่เข้า 4 ครับ ชนะไป 2 แพ้ 1 เสมอ 6 ครั้งในบ้าน 4 เกมมาสุดเข้าชนะ 1 เสมอ 3 สกอร์เยอะ2 น้อย 2 ครับซานโฮเซปัจจุบันเน้นเสมอ 10 เกมเข้าวิน 4 ไม่เข้า 4 เจ้า 2 ชนะไป 2 แพ้ 1 แล้วก็เสมอไป 7 เกมครับ ในบ้าน 5 เกมหลังสุดเขาเสมอทุกเกมไม่มีชนะไม่มีแพ้ครับ ส่วนออสติน 10 เกมเข้าวิน 5 ไม่เข้า 5 ครับ ชนะไป 3 เสมอ 4 แพ้ 3 ครับ เยือน 5 เกมหลังสุดมีแพ้ซินซินเนติ แพ้ซานติเอโก ชนะโคโลราโดราปิดล่าสุดไปเยือนแพ้ซีแอตเทิลครับสองทีมพัก 4 วันตามกราฟครับซานโฮเซ่ 4 วันครับไปเยือนมินนิโซตาออสติน 4 วันเปิดบ้านเจอนิวอิงแลนด์นะครับวันนี้ซานโฮเซ่เปิดใส่ออสติน 0.5 ครับ 6 เปิดใส่ 10 ตามธรรมดานะ Head to Head 0.5 มี 2 ครั้งเป็นเสมอครับกราฟไปทางเสมอ ฟอร์ม 10 เกมก็กลางๆนะครับผมคิดว่ามันง่าย ผมชอบออสตินมากกว่านะมันค่อนข้างไปทางเสมอเลย ฟอร์ม 10 เกมของซานโฮเซ่ 10 เกมของออสตินแล้วก็ Head to Head ไปทางเสมอเกือบหมดเลยนะครับ คู่ต่อไปไปดู โอ้บอลฟินแลนด์ครับผมมาอีกแล้วครับผมนะวันนี้มีฟินแลนด์2เป็นฟินแลนด์ดิวิชั่น2นะครับนะไอดิวิชั่น2ก็ไปดูกันครับ คู่แรกเราไปดูตัวของ ราตินะครับผมราติอันดับที่1ครับไปเยือนตัวของอะคาเดเมียอันดับที่8นะครับ เจอกันมา1ครั้งราติชนะไป 1-0 นะครับผมว่าฟอร์มปัจจุบันของเจ้าบ้าน 10 เกมหู10 เกมดูดีนะ เข้าวิน 5 เจ้า 5 เท่ากับ 10 เกมลงทุนไม่มีขาดทุนครับชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 5 ครั้งในบ้าน 4 เกมมาสุดเขาชนะไป 2 แพ้ 1 เสมอ 1 ส่วนราติก็ฟอร์มดีครับ 10 เกมเข้าวิน 7 ไม่เข้า 2 เจ้า 1 ชนะไป 8 แพ้ 1 เสมอ 1 นะครับเยือนคือแพ้จิปโป้นะครับส่วนเกมเยือนภาพรวมก็ใช้ได้ 4 เกมแพ้ 1 ชนะไป 2 เสมอ 1 ค่อนข้างมีสกอร์เยอะครับ สองทีมพักประมาณ1สัปดาห์ครับวันนี้ราติอันดับที่ 1 เปิดใส่บุกไปเปิดใส่อาคาดิเมียอันดับที่ 8 เปิด 1 ครับ วันนั้นในบ้าน 1 ก็ยิงแค่ 1-0 นะส่วนตัวคาริเมเจอร์เปิดแพงๆ 0-1 1-0 ค่อนข้างไปทางเจ้านะครับไม่ค่อยขาดทุนส่วนราติฟอร์มดีครับผมเปิด 2-0 5-3 ใช้ได้ครับผมเชียร์ราติคาดว่าจบ 1-2 เลยตามกราฟนี้นะครับเพราะเจ้าบ้านก็ไม่ค่อยขาดทุนส่วนราติก็ฟอร์มดี Head to Head ก็ดีครับเชียร์ราติก็สกอร์เยอะได้นะครับ คู่ต่อไปไปดูจิปโป้เจอ JA ตัวของ JAPS ครับผมพอดีฟินแลนด์2ไม่ค่อยวิเคราะห์เลยไม่คุ้นบางทีมนะครับ อันดับที่ 6 เจออันดับที่ 7 แต้มเท่ากันห่างประตูได้เสียนะครับนะพบกันมา 10 ครั้งจิปโป้ดูดีกว่าเข้าวิน 6 ไม่เข้า 3 เจ้า 2เข้าวิน 5 ไม่เข้า 3 เจ้า 2 ชนะไป 6 เสมอ 4 ในบ้าน 4 เกมมาสุดเขาชนะไป 2 เสมอ 2 สกอร์เยอะ 3 น้อย 1 ครับ จิปโป้ปัจจุบัน 10 เกมไม่ดีเข้าวิน 3 ไม่เข้า 7 ชนะไป 2 แมตช์จาก 10 เกมเสมอ 4 แพ้ 4 ครับในบ้าน 5 เกมมาสุดที่เห็นเขาชนะไปทั้งหมด 2 ครั้งแพ้ไป 2 เสมอ 1 ครับ ส่วน GAPS ครับ 10 เกมเข้าวิน 5 ไม่เข้า 5 ชนะไป 2 เสมอ 4 แพ้ 4 ครับเยือน 4 เกมมาสุดที่เห็นแพ้ทุกเกมนะครับ พักประมาณ 4 วันเท่ากันมิจิปโป้อันดับที่ 6 เปิดใส่ 7 0.75 ครับ Head to Head ที่แพงๆมี 1 ครั้งเสมอ1-1จิปโป้ออกไปเยือนส่วนเปิด 1-3-2 สกอร์เยอะโอเคจิปโป้ปัจจุบันเปิดแพงๆ 3-1 โอเค 0-3 สกอร์เยอะแต่ว่าเจอเฮลซิงกิอันนี้ก็เสมอซันปาส่วน JPS เกมเยือนไม่ดีเจอเปิดแพงสู้ไม่ได้ครับผมชอบ Head to Head ผมชอบจิปโป้มากกว่าสกอร์เยอะด้วยคู่นี้สวยครับ อีก 2 คู่ครับไปดูเยอรมันหญิงเจอเดนมาร์กหญิงนะครับนะบอลหญิงช่วงนี้ก็บอกแล้วตามกราฟเลยครับพบกันมา 10 ครั้งเยอรมันเข้าวิน 4 ไม่เข้า 5 ชนะไป 5 แพ้ไป 4 เสมอ 1 ครับในบ้าน 6 เกมเยอรมันภาพรวมชนะไปทั้งหมดที่ 4 ครั้งแพ้ไป 3 นี่ head to head ไม่ค่อยดีนะ 10 เกมเยอรมันฟอร์มใช้ได้เข้าวิน 6 ไม่เข้า 4 ชนะ 8 ชนะ 7 แพ้ 2 เสมอ 1 ในบ้าน 6 เกมมาสุดที่เห็นครับเขาชนะไปทั้งหมด 4 ครั้งแพ้ 2 มีสกอร์เยอะไป501 ดูดีครับ ส่วนเดนมาร์ก 10 เกมเข้าวิน 3 เจ้า 2 ไม่เข้า 5 ชนะไป 5 แพ้ไป 5 เยือน 3 เกมหลังสุด ชนะ 2 แพ้ 1 สกอร์เยอะทุกเกมครับคู่นี้กราฟเหมือนคู่สเปนเลยสวยมากนะพัก 4 วันเยอรมันเปิดใส่เดนมาร์ก 1.5 ครับ Head to Head แพงๆ โอเคหมดไม่มีปัญหาคู่นี้ผมว่าสกอร์เยอะตามกราฟได้เลยครับตาม Head to Head มันมาอยู่แล้วครับเชียร์เยอรมันหญิงสกอร์เยอะครับคู่นี้ครับ ติดใจบอลหญิงนะช่วงนี้ของดีครับ ไปดูสวีเดนครับบุกไปเจอโปแลนด์ครับบอลหญิงเหมือนกันนะครับผมสวีเดนก็เยอรมันเต็งแชมป์นะครับพบกันมา 5 ครั้งโปแลนด์ชนะหมดเลยโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ Head to Head โปแลนด์แพ้สวีเดนหมดเลยนะครับสวีเดน Head to Head โอเคชนะหมดเข้าวินใช้ได้ ฟอร์มปัจจุบันโปแลนด์ดันฟอร์มดีอีกครับเข้าวิน 8 ไม่เข้า 2 ชนะ 8 แพ้ 1 เสมอ 1 ครับดูดีมากๆในบ้าน 5 เกมชนะทุกแมตช์ส่วนตัวสวีเดน 10 เกมเข้าวิน 5 ไม่เข้า 3 เจ้า 2 ชนะไป 7 ครั้งเสมอ 3 เยือน 6 เกมมาสุดของสวีเดนครับชนะไปทั้งหมด 4 ครั้ง แล้วก็เสมอ 2 แต่ค่อนข้างมีสกอร์น้อยนะครับ สวีเดนครับบุกมาเปิดใส่โปแลนด์นะสวีเดนอันดับที่ 6 ครับเจอโปแลนด์ที่27 ครับเปิด 1.75 Head to Head มี 1 ครั้งกับสวีเดน 2-4 สกอร์เยอะ โปแลนด์เจอเยอรมันล่าสุดแพ้ 2-0 นะครับสวีเดนบุกมาเปิดใส่อยากเชียร์ตาม Head to Head อะตาม Head to Head มันเป็นสวีเดนมันเป็นสวีเดนมากกว่าครับผมก็ตาม Head to Head เลยคู่นี้นะครับนะ วันนี้ประมาณนี้ครับเหมือนเดิมครับไฮไลท์อยู่ที่บอลสโมสรโลกเชลซีเจอฟูมิเนเซ่ครับผมเชียร์เชลซีครับเป็นหนึ่งในทีมที่เต็งแชมป์สับผมนักเตะไม่มีบาดเจ็บฟอร์มทีมใช้ได้ครับส่วนฟูมิเนเซ่ฟอร์มดีอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ก็ของดีมาเจอกันแหละนะครับนะให้ชอบเชลซีครับแล้วก็ของดีครับ 5:20 ญี่ปุ่นชอบมากนะครับมินนิโซตาออสตินครับราติครับผมจิปโป้ครับผมเยอรมันแล้วก็สวีเดนครับทีมเปิดเป็นส่วนใหญ่สกอร์เยอะมีมินนิโซตา1ทีมครับผมราติจิปโป้ครับในฟินแลนด์ช่วงนี้ผมบอกเลยว่าไม่ต้องตามก็ได้เพราะว่าผมวิเคราะห์มา 2-3 วันแล้วยังไม่เข้าเป้าเลยนะครับผมก็ลงแค่ชุดอย่างเดียวที่หยอดไปวันนี้อาจจะไม่หยอดแล้วนะครับไฮสกอร์3คู่ครับเชลซี1คู่ญี่ปุ่น1คู่อีกคู่หนึ่งเป็นตัวที่ผมคิดว่าน่าจะมีบินนะคือเยอรมันหญิง1คู่ครับไทยถูก3คู่จาก 11,000 2คู่จาก 1,100 1คู่จาก200ใครเป็น VP กับจอห์นเท่านั้นครับ ขอให้เป็นวันที่ดีทุกท่านนะครับผมแล้วก็ติดตามข้อมูลบอลกระชับมิตรในรายเท่านั้นนะเพราะว่ามันเยอะมากแล้วบอลกระชับมิตรมันมีเปิดเปิดปิดปิดมันบอกไหมมันบางครั้งวิเคราะห์ไปบางครั้งก็ไม่เปิดผมเลยเดี๋ยวไปเจอกันในไลน์อย่างเดียวครับ JP ต้อง8 JP 888 รายผมนะ ส่วนโปรแกรมพรุ่งนี้นะครับผมก็ เรียกว่ายังไงอ่ะ คือวันนี้เดี๋ยวเขาบอกก่อนนะมันมีบอลยูฟ่ามาเยอะด้วยครับเพื่อนๆครับบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับผมนะที่รอบคัดเลือกก็พวก ไอ้คูพีเอสนิวเซนพวกนี้อันนี้จะเป็นชุดแล้วก็อยู่ตามในไลน์เหมือนเดิมนะครับผมนะบอลทั้งมีสโมสรในไลน์เหมือนเดิมโอเคน่าจะไม่มีปัญหาละครบหมดแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะครับสวัสดีครับ